เลย นะคะ นะคะ ตัวเล็กไม่ยอมเข้าบ้านค่ะ เผื่อก็จะตามมานะคะ ดูชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ไม่ยอมเข้าบ้านเลย <laughs> ไม่ยอมเข้าบ้านเลยตัวเล็ก <laughs> เห่าใหญ่เลยไม่ยอมเข้าบ้านเลย บ้านเลยใช่ไหมลูก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไม่อยู่กับตัวเล็กแล้ว เออพาเพื่อนๆชมบรรยากาศตอนเช้าๆดีกว่านะเพื่อน ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เข้าบ้านก่อนลูก เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อนนะคะ ไปเรื่อยๆสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะเมย์ก็พาเพื่อนๆเดิน ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ นะตัวเล็กนะคะเพื่อนๆ ตัวเล็กไม่ยอมไปไหนเลย นอนเฝ้า นะคะบรรยากาศนะคะเพื่อนๆเนาะบรรยากาศ สวยงามค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆได้ดูกัน นะตัวเล็กนะคะเพื่อนๆ ตัวเล็กไม่ยอมไปไหนเลย นอนเฝ้า อากาศสดชื่นนะคะสดชื่นดี เช้าเช้านะคะพาเพื่อนๆมา มาเดินนะคะ สวยงามค่ะสดชื่นค่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะเมย์ก็พาเพื่อนๆเดิน ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ นะคะ ตัวเล็กไม่ยอมเข้าบ้านค่ะ เผื่อก็จะตามมานะคะ ดูชมบรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆค่ะไปเรื่อยๆนะคะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ ดูตัวเล็ก <laughs> ตัวเล็กไม่ยอมเข้าบ้านเลย ตัวเล็กน่ารักไม่ยอมเข้าบ้านเลยบรรยากาศ ภูเขานะคะ เอารอบๆนะคะเพื่อนๆรอบๆเนาะ ยอมเข้าบ้านเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศกันนะคะ ข้างหลังมิดนะคะ ดูท้องฟ้านะคะ นะตัวเล็กนะคะเพื่อนๆ ตัวเล็กไม่ยอมไปไหนเลย นอนเฝ้า นะคะตัวเล็กเห็นไหมคะเพื่อนๆนั่นอยู่ข้างหลังนิมิตนะคะเห็นไหมคะ เดินมาแล้วค่ะ เดินมาแล้วค่ะ สองตัว เพื่อนมา สูดเอาอากาศบริสุทธิ์นะคะยามเช้านะคะ นี่ค่ะไปเรื่อยๆนะคะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ ดูตัวเล็ก ตัวเล็กไม่ยอมเข้าบ้านเลย ตัวเล็กน่ารักไม่ยอมเข้าบ้านเลยค่ะบรรยากาศนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะบรรยากาศ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ บ้านเลยใช่ไหมลูก ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่กับตัวเล็กแล้ว เออพาเพื่อนๆชมบรรยากาศตอนเช้าๆดีกว่านะเพื่อน ให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เข้าบ้านก่อนลูก เข้าบ้านก่อน เข้าบ้านก่อนนะคะบ้านเลยใช่ไหมลูก ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่กับตัวเล็กแล้ว เออพาเพื่อนๆชมบรรยากาศตอนเช้าๆดีกว่านะ เห็นไหมคะ ไม่ยอมเข้าบ้านเลยไม่ยอมเข้าบ้านเลยใช่ไหมลูก ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่กับตัวเล็กแล้ว เออพาเพื่อนๆชมบรรยากาศตอนเช้าๆดีกว่านะ ตัวเล็กเห็นไหมคะเพื่อนๆนั่นอยู่ข้างหลังนิมิตนะคะเห็นไหมคะ เดินมาแล้วค่ะ เดินมาแล้วค่ะ สองตัว นะคะบรรยากาศนะคะเพื่อนๆเนาะบรรยากาศ สวยงามค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ นะตัวเล็กนะคะเพื่อนๆ ตัวเล็กไม่ยอมไปไหนเลย นอนเฝ้า นะคะตัวเล็กเห็นไหมคะเพื่อนๆนั่นอยู่ข้างหลังนิมิตนะคะเห็นไหมคะ เดินมาแล้วค่ะ เดินมาแล้วค่ะ สองตัวยามเช้านะคะเพื่อนๆนะคะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเช้านี้นะคะ ก็พาบ้านเลยใช่ไหมลูก ไปแล้วไปแล้ว ไปแล้ว ไม่อยู่กับตัวเล็กแล้ว เออพาเพื่อนๆชมบรรยากาศตอนเช้าๆดีกว่านะเพื่อนมา สูดเอาอากาศบริสุทธิ์นะคะยามเช้านะคะ ดูท้องฟ้านะคะเห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆได้ดูกัน เห็นไหมคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ เพื่อนๆได้ดูกัน บรรยากาศ ภูเขานะคะ เอารอบๆนะคะเพื่อนๆรอบๆเนาะ ท้องฟ้านะคะเพื่อนๆเนาะมีเมฆดำลอยมากันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะเพื่อนๆเนาะบรรยากาศ สวยงามค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะเพื่อนๆเนาะบรรยากาศ สวยงามค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะมิก็พาเพื่อนๆเดิน ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ บรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนๆนะคะบรรยากาศนะคะ บรรยากาศดีมากๆเลยนะคะเช้านี้นะคะ ก็พา ดูท้องฟ้านะคะ ตัวเล็กเห็นไหมคะเพื่อนๆนั่นอยู่ข้างหลังนิมิตนะคะเห็นไหมคะ เดินมาแล้วค่ะ เดินมาแล้วค่ะ สองตัวค่ะไปเรื่อยๆนะคะพาเพื่อนๆชมบรรยากาศ ดูตัวเล็ก ตัวเล็กไม่ยอมเข้าบ้านเลย ตัวเล็กน่ารักไม่ยอมเข้าบ้านเลย นะตัวเล็กนะคะเพื่อนๆ ตัวเล็กไม่ยอมไปไหนเลย นอนเฝ้าขึ้นค่ะคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศ ภูเขานะคะ เอารอบๆนะคะเพื่อนๆรอบๆเนาะ ท้องฟ้านะคะเพื่อนๆเนาะมีเมฆดำลอยมากันนะคะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะบรรยากาศนะคะเพื่อนๆเนาะบรรยากาศ สวยงามค่ะสวยงามมากๆเลยนะคะ ไม่ยอมเข้าบ้านเลย <laughs> ไม่ยอมเข้าบ้านเลยตัวเล็ก <laughs> เห่าใหญ่เลยไม่ยอมเข้าบ้านเลย ยอมเข้าบ้านเลยนะคะเพื่อนๆ ให้เพื่อนๆได้ชมบรรยากาศกันนะคะ ข้างหลังนิดนะคะ บ้านเลยใช่ไหมลูก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว <laughs> ไม่อยู่กับตัวเล็กแล้ว เออพาเพื่อนๆชมบรรยากาศตอนเช้าๆดีกว่านะสวัสดีค่ะสวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะคะมิก็พาเพื่อนๆเดิน ชมบรรยากาศยามเช้านะคะ ไปเรื่อยๆนะคะบรรยากาศนะคะเพื่อนๆให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะบรรยากาศ บรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ อากาศสดชื่นนะคะสดชื่นดี เช้าๆนะคะพาเพื่อนๆมา มาเดินนะคะ ท้องฟ้านะคะเพื่อนๆเนาะมีเมฆดำลอยมากันนะคะ นี่นะคะ ไปเรื่อยๆ เห็นไหมคะ ไม่ยอมเข้าบ้านเลยไม่ยอมเข้าค่ะ ตัวเล็กไม่ยอมเข้าบ้านค่ะ เผื่อก็จะตามมานะคะ ดู ชมบรรยากาศยามเช้านะคะเพื่อนบ้านเลยใช่ไหมลูก ไปแล้ว